สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับผสเบสและผสตูนสำหรับวันนี้เราจะมารายงานสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศที่โรงเรียนพวกับผสสองคนไม่ใช่พรุ่งนี้ตอบ
ไม่ใช่พระสงฆ์ด้วยค่ะ
แต่มันคือ
คือ
คือคือพี่สาวนั่นเองค่ะ เอ๊ะถ้าฝนตกหนักแบบนี้ หลายหลายวันแน่นอนต้องเกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำท่วม
ใช่แล้ว มีน้ำท่วม อ่ะ
มีน้ำท่วมและทีนี้นักเรียนออกไปไหนไม่ได้ที่บ้านมีแต่อะไรคะ
มีแต่ ไข่ นั่นเองค่ะ
หอหรือว่าไข่นั่นเองค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครูนะคะจะให้ครูตุ่นเนี่ยดูว่าไข่ของเรามีหน้าตาเป็นอย่างไรอ่ะครูตุ่นมันมันอุ้ยอุ้ย
ครูเบนคะ ไข่แตกค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอตอค่ะไข่แตก
สำหรับวันนี้เรามาหาวิธีการที่จะทำให้ไข่ตกแล้วไม่แตกไปเริ่มกันเลยค่ะ เอ แต่ว่าก่อนที่เราจะลงมือทำเราต้องหาข้อมูลกันก่อนใช่ไหมคะผสตูน
ใช่แล้วค่ะพ่อสอเบนเรามาหาข้อมูลกันในอินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์มือถือของนักเรียนให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เมื่อกี้เราได้ข้อมูลกันแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเรานำข้อมูลที่ได้มาทำการออกแบบ โดยสำหรับวันนี้เราจะใช้กระบวนการ
ทั้งสี่อย่างของ STEM
นั่นก็คือ S แปลว่าวิทยาศาสตร์ ก็คือเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลก ต่อไปคือ
T คือเทคโนโลยีก็คือการหาข้อมูลเมื่อกี้ไงคะนักเรียนต่อไปค่ะ
E ก็คือวิศวกรรมศาสตร์ นั่นก็คือการออกแบบนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายค่ะตัว M หรือว่าคณิตศาสตร์ก็คือการใช้รูปเลขาคณิตนั่นก็คือเราจะใช้เป็นรูปกรวยในการออกแบบ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มออกแบบกันเลยค่ะ
จากที่เราได้ออกแบบไปเมื่อกี้นะคะเราได้มาสองแบบค่ะแบบที่หนึ่งแบบของพศเบนเป็นทรงกรวยค่ะและแบบของพศตุลเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะและเราจะมีอุปกรณ์ในการสร้างแค่สองอย่างนั่นก็คือกระดาษ เอ สี่ และอะไรคะ
เทปใสค่ะ
และเราจะมาสร้างกันเลยค่ะ
ว้าว
ไข่แต
ไข่ไม่
ก
แตกจ้า
เสียใจจังเลย
เสียใจด้วยนะครูตุ่นแต่ของเราไม้แตก
ไม่เป็นไรเราพิมพ์ของครูเบนก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็รู้กันแล้วนะคะว่าวิธีการ ที่ทำให้ไข่ของเราไม่แตกนั่นก็คือการออกแบบในรูปแบบของ
กรวยนั่นเองค่ะ และเอ๊ะทำไมการใส่ไข่ลงไปในกรวยถึงไม่แตกล่ะคะครูเบน
อ่าเรามาดูรูปร่างของเลขาคณิตกันนะคะอ่าลักษณะของกรวยมันจะมีลักษณะรูปร่างที่เรียวยาวเมื่อไข่ตกลงมาใช่ไหมคะอ่าอันนี้บริเวณส่วนของหัวตรงนี้มันก็จะมีการรองรับมันก็เป็นการกันกระแทกไม่ให้ไข่ของเราแตกนั่นเองค่ะ
อ๋อแสดงว่าของครูตุ่นมันไม่มีการกระแทกมันก็เลยแตกแบบนี้ใช่ไหมคะ ค่ะและที่นักเรียนได้เห็นไปทั้งหกขั้นตอนมันคือกระบวนการอะไรนะคะครูเบน
สเต็มนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะที่คุณครูยกขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กๆเป็นแนวทางในการนำไปทำใบงานชุดที่ สิบหกนั่นเองค่ะและเด็กๆทุกคนอย่าลืมทำส่งคุณครูด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย
สิบหกนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปมานะคะ คุณครูรออยู่นะคะเด็กๆ